วันนี้ชวนพูดคุยกันถึงเรื่องของกระแสปรากฏการณ์หนังสือภาษาพาทีกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมคะภาษาพาทีเป็นหนังสือที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะค่ะแม้ว่าจะถูกผลิตขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ถูกเปรียบเทียบกับหนังสือก่อนหน้านี้อย่างมานีมานะแก้วกล้าแต่ว่าก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันไม่ใช่แค่หนังสือที่สอนภาษาไทยไวยากรณ์แต่มีการสอดแทรกค่านิยมความเชื่อที่รัฐต้องการอยากจะให้เป็นด้วยเนี่ยนะคะแต่ว่าเวลานี้ต้องบอกว่าไม่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันแค่เนื้อหาเรื่องนี้เท่านั้นแต่มันมีเนื้อหาพอเปิดเข้าไปดูด้านในเนี่ยนะคะก็จะมีหลากหลายเนื้อหาที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์แทบจะทุกหน้าและเรื่องหนึ่งที่ถูกพูดถึงคือเรื่องของอาหารการกินของเด็กๆก็คือหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมที่พูดถึงว่าให้ต้มผักบุ้งให้กินไข่ต้มครึ่งซีกกินข้าวคลุกกับไข่ต้มน้ำปลาแล้วก็ราดน้ำผักบุ้งก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นเลยค่ะคุณผู้ชมว่าเราจะยอมให้เด็กๆอยู่ในภาวะจำยอมที่ยอมกินอาหาร ที่ดูแล้วเนี่ยนะคะแค่เห็นก็รู้แล้วว่าไม่ครบห้าหมู่แน่ๆนะคะก็เลยกลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มีตัวแทนของภาครัฐกระทรวงศึกษาธิการที่ออกมาบอกว่าต้องแยกกันค่ะอย่าไปเอาการจินตนาการที่อยู่ในหนังสือมาเปรียบเทียบกับความจริงก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อีกพอตอบรับกระแสแบบนี้ปุ๊บนะคะสิ่งที่ถามต่อมาก็คือว่าจริงๆสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับเด็กไทยหรือเปล่ากันแน่เพราะว่าที่ผ่านมาถ้าคุณผู้ชมจำกันได้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันอาหารถาดหลุมต่างๆที่มีเศษฟักเศษหมูก็เกิดขึ้นมาแล้วกับสังคมไทยนะคะคำถามใหญ่คือเราบอกว่าเราเป็นครัวโลกค่ะแต่ทำไมยังมีปรากฏการณ์ของเด็กที่ ไม่มีความสมบูรณ์ทางร่างกายเตี้ยแคระแกรนกันอยู่คงต้องชวนคุยกันต่อกับคุณทัศนีประกอบบุญนะคะเพราะว่าคุณทัศนีเนี่ยติดตามประเด็นเรื่องของความมั่นคงทางอาหารมาตลอดเลยเราจะยอมให้เด็กไทยเนี่ยยอมจำนนอย่างที่หนังสือบอกไว้ได้จริงๆเหรอคะ
จริงๆแล้วนะคะกลายเป็นคำถามใหญ่เลยค่ะคุณบุษรินไม่ใช่แค่เรื่องของกระแสการโต้เถียงกันในโซเชียลมีเดียนะคะแต่ต้องคิดต่อถึงข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยด้วยอยากชวนคุณบุษรินและคุณผู้ชมนะคะไปดูข้อมูลที่น่าสนใจค่ะจากการที่มีการสำรวจนะคะของทางสำนักงานสถิติแห่งชาติและก็ยูนิเซฟนะคะซึ่งก็ได้รวบรวมเอาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูกราฟิกนะคะที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะน่าสนใจมาก ศูนย์ถึงห้า ปีนะคะในประเทศไทยมีอยู่ประมาณ สามจุดสอง ล้านคนค่ะเกิดภาวะเตี้ยแคระแกรนนะคะกว่า สี่แสน คนแล้วนะคะคิดเป็น สิบ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากนะคะ คุณบุษรินทร์เพราะว่าข้อมูลนี้จริงๆแล้วเนี่ยได้มีการวางแผนกันเอาไว้ว่าจะต้องอยู่ให้ได้
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มีอยู่ สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ก็ยังถือว่าห่างไกลจากเกณฑ์ที่วางเอาไว้อยู่ค่ะ
เพิ่มขึ้นมาเยอะอืม
และก็สอดคล้องกับอีกข้อมูลหนึ่งนะคะของมูลนิธิชีววิถีค่ะ ที่ร่วมกับเครือข่ายภาคประชาชนหลายเครือข่ายนะคะ รวบรวมอันนี้เป็นเด็ก ศูนย์ถึงสิบสี่ ปีเลยนะคะ พบว่าเตี้ยแคระแกรนอยู่ประมาณกว่าล้านคนเลยค่ะ ตัวเลขไม่น้อยเลยนะคะ นี่แหละค่ะจึงสำคัญว่า เอ๊ะ เมื่อมีเด็กที่เผชิญกับภาวะทุพโภชนาการกันมากขนาดนี้ แล้วนโยบายในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหาร นโยบายการเกษตรจะต้องเร่งพัฒนากันยังไง หรือว่าวางแผนกันยังไงถึงจะตอบโจทย์นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงตรงนั้นค่ะ อยากให้คุณบุษรินทร์และคุณผู้ชมได้ฟังถึงการวิเคราะห์ของคุณหมอก่อนนะคะ ว่าถ้าเด็กต้องเผชิญกับภาวะนี้อยู่นั้น มันส่งผลกระทบยังไงกับร่างกายเขา ซึ่งเขาจะเป็นกำลังสำคัญของเราในอนาคตด้วยค่ะ
ที่แคระแกร็นนี่มันเกิดจากการขาดอาหารที่ซ้ำซาก ต่อเนื่องเรื้อรัง นะเมื่อเมื่อร่างกายขาดอาหารอวัยวะทุกส่วนในร่างกายก็จะขาดอาหารไปด้วยถูกต้องไหมคะ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งที่เรากังวลก็คือสมองของเด็กอ่ะมันก็จะกระทบพัฒนาการและก็ระดับสติปัญญากระทบความสามารถในการเรียนรู้เขาก็ไม่สามารถพัฒนาไปเต็มตามศักยภาพที่เขาควรจะเป็นนอกเหนือจากว่าเขาก็จะไม่สูงการเติบโตร่างกายไม่ดีเจ็บป่วยบ่อยอะไรนั่นก็เป็นเป็นปัญหาทางสุขภาพแต่อันที่เราก็กังวลมากก็คือเรื่องที่กระทบต่อสติปัญญา
อืม
ค่ะอันนี้แหละเป็นประเด็นสำคัญ